ฮัลโหลทุกคน วันนี้เฟย์จะมารีวิว iPhone สิบสี่ Pro Max หลังจากที่ได้ใช้ครบ เจ็ด เดือน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นไงก็ไปดูกันเลย ที่เฟย์ใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ เป็น iPhone สิบสี่ Pro Max ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ สี Silver นะคะ เฟย์สั่งมาจาก Apple Store เลย ใช้เวลาจัดส่งประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ การใช้งานของเฟย์นะคะ ก็จะมีใช้ถ่ายวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอ แล้วก็เล่นเกมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีใช้คุยงาน แล้วก็ดูหนังฟังเพลงทั่วๆไปเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อดีของน้องเลยนะคะ ข้อดีของน้องข้อแรกเลยนะคะ น้องใหญ่สะใจมากๆค่ะ เวลาพิมพ์หรือเวลาดูอะไรอย่างเงี้ยเขามันเต็มตามากเลยค่ะ คนที่ชอบโทรศัพท์ใหญ่ๆก็คือ love เลย แล้วเฟย์ก็เป็นคนที่ชอบโทรศัพท์ใหญ่ๆ ข้อที่สองนะคะ น้องแบตอึดมาก อึดสุดตั้งแต่ที่เฟย์เคยใช้ iPhone มาเลยนะคะ เครื่องก่อนเฟย์ใช้เป็น iPhone สิบเอ็ด นะคะ แล้วเฟย์ก็ขยับมาเป็นเครื่องนี้เลย iPhone สิบสี่ Pro Max รู้สึกว่ามันอึดขึ้นมากๆ แบบว่าถ้าไปข้างนอกสามารถใช้งานได้ทั้งวันค่ะ แบบไม่ได้ใช้ถ่าย ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย ใช้แค่ดูหนังฟังเพลงทั่วๆไปอะไรเงี้ย สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลย ข้อที่สามนะคะ คือน้องเร็วแรงจริงค่ะ เพราะว่าเฟย์อะใช้เล่นเกมที่มีกราฟิกหนักๆได้ลื่นกว่า iPhone สิบเอ็ด เยอะอยู่อะ แล้วก็น้องร้อนยากอยู่นะ น้องจะร้อนง่ายก็ต่อเมื่อเราเปิดกล้อง หรือว่าใช้ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอะไรเงี้ยนานๆ น้องสามารถทำงานหนักๆได้เลย แล้วก็ render คลิปเร็วมากๆค่ะ ข้อที่สี่นะคะ คือ Dynamic Island นั่นเอง <laughs> เฟย์รู้สึกชอบมันมาก แล้วความที่เป็นดีไซน์ใหม่อะ เวลาใช้เราก็รู้สึกว่าเออ มันดูเป็นของใหม่จริงๆ ใช้มาเจ็ดเดือนก็ยังไม่รู้สึกเบื่อน้องเลยแบบเวลาดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย มันสำหรับเฟย์นะ มันไม่ได้บังทัศนียภาพในการดูอะไร รู้สึกว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร แล้วก็เวลามองน้องมันก็เพลินๆเนี่ย มันดูเป็นเกาะอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้มันก็มีแอปลูกเล่นให้ใส่อะไรเพื่อเพิ่มความน่ารักของมันได้นะคะ มันก็จะมีกิมมิคเล็กขึ้น มันก็น่ารักไปอีกแบบดีนะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือกล้อง จริงๆอันเนี้ยเฟย์รู้สึกว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะทำงานได้ดีมากนะคะ ในที่ที่แสงเยอะ แสงสวย แสงพอ เพราะว่าถ้าแสงสวยเนี่ยเราจะถ่ายออกมาได้ได้สวยมากเลยค่ะ ทั้งรูปถ่าย ทั้งวิดีโอนะคะ ยิ่งเราใช้ถ่ายคู่กับฟิลเตอร์ ไอ จี นะคะ เวลาเราใช้กล้องถ่ายผ่าน ไอ จี แล้วใส่ฟิลเตอร์เงี้ย จะบอกเลยว่าเนียนมาก เหมือนนั่นเป็นผิวหน้าของเราจริงๆอะ ซึ่งมันไม่ใช่ มันคือฟิลเตอร์แหละ แต่ว่าแบบมันเนียนมากจริงทุกคน เฟย์ love ฟิลเตอร์ ไอ จี กับกล้องมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราพูดถึงข้อเสียของน้องกันบ้างนะคะ ข้อเสียของน้องเลยก็คือ หนึ่ง ด้วยความที่น้องใหญ่ใช่ปะ น้องจะหนักทุกคน น้องหนักมาก แบบเป็นโทรศัพท์ที่หนักที่สุดตั้งแต่เฟย์ใช้มา เทียบกับ สิบเอ็ด ก็คือ สิบเอ็ด เหมือนปุยนุ่น อันเนี้ยเหมือนเหล็ก มัน มันหนักกว่า iPhone สิบเอ็ด เยอะมากจริงๆนะคะ คนที่ข้อมือเล็กหรือข้อมือไม่ค่อยแข็งแรงอะ อาจจะปวดข้อมือได้เลย เวลาถือเล่นนานๆเนี่ย คือเมื่อย เมื่อยข้อมือ เมื่อยแขนมาก ไม่สามารถถือเล่นนานได้ บางทีก็ต้องวางไว้แล้วค่อยเล่นเอา และด้วยความที่น้องหนักใช่ไหมคะ น้องก็จะตกเก่งมากทุกคน โลกจะชอบดึงดูดน้องลงสู่พื้น แบบว่าน้องพร้อมจะตกสู่พื้นตลอดเวลา ทั้งลื่นหลุดจากมือจากกระเป๋า คือแบบว่าตั้งแต่เฟย์ใช้มาเฟย์ทำร่วงไปน่าจะเกินสิบครั้งได้แล้วอะเป็นโทรศัพท์ที่ทำร่วงบ่อยที่สุดแล้วทุกคน แต่ว่าโทรศัพท์ไม่เป็นรอยเพราะว่าเคสดี เดี๋ยวเฟย์มาแนะนำเคสที่หลังนะข้อเสียข้อที่สองของน้องเลยนะคะ ก็คือเวลาดูรีวใน ไอ จี อย่างเงี้ยน้องชอบปรับแสงเองทุกคน บางคลิปอะแสงอยู่มันก็จ้าขึ้นมาแบบแปลกๆ ซึ่งเฟย์ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ยช่วงแรกๆที่ใช้อะคือเป็นบ่อยมาก เลื่อนไปนิดนึงก็อยู่ก็แสงบางคลิปก็จ้าขึ้นมา แล้วเลื่อนไปคลิปก็กลับลงไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าน้อยลงแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอยู่ ข้อเสียข้อที่สามของน้องเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องกล้องเหมือนกัน เฟย์ถ่ายรูปจาก ไอ จี นะคะ แล้วเฟย์ถ่ายอ่ะมันจะชอบเลื่อนทุกคน เหมือนเราเล็งมุมเนี้ย เราจะเอามุมเนี้ยเราเรากดแชะปุ๊บ แต่มุมที่ได้หลังจากถ่ายเสร็จอ่ะ มันขยับไปทางซ้ายตลอดเลยทุกคน มันจะขยับไปนิดนึงตลอดอ่ะ ซึ่งเฟย์ไม่เข้าใจว่าทำไม แล้วเวลาเฟย์ถ่ายผ่าน ไอ จี เฟย์ก็ต้องขยับขวาเพื่อให้เวลาถ่ายออกมาแล้วมันขยับซ้ายแล้วมันพอดีอ่ะ ซึ่งมันลำบากทำไมอ่ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แต่มันเป็นแค่ใน ไอ จี นะคะ ในกล้องของเครื่องอ่ะมันไม่เป็น ข้อเสียข้อที่สี่ของน้องนะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องกล้อง เฟย์บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเราถ่ายในที่ที่แสงเยอะเนี่ย น้องจะถ่ายออกมาได้สวยมาก แต่ถ้าเราถ่ายในที่แสงน้อยเมื่อไหร่ทุกคน เราจะกลายเป็นศพค่ะ เราจะเขียว เราจะมีรูขุมขนที่กว้างอย่างดวงจันทร์ เราจะแบบรอยสิวที่ตาคนมองไม่เห็น แต่น้องเห็นคือแบบหน้าเราจะแย่มาก ทุกคนจะรู้สึกว่านี่ตัวจริงแล้วหน้าอย่างนี้จริงเหรอ แบบมันแย่มากอะ แต่นั่นแหละ เวลาถ่ายในที่แสงน้อยมันจะมันจะแย่มากๆ แย่กว่าตัวจริงไปมากๆ ทั้งกล้องสดทั้งวิดีโอเลยนะคะ ข้อที่ห้าก็ยังอยู่ในเรื่องของกล้องอยู่ดี เวลาถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลากดซูม พอเราซูมปุ๊บเราก็อยากจะปรับโฟกัสให้มันเป็นโฟกัสตรงเนี้ย เวลาเรากดโฟกัสปุ๊บ ภาพมันจะตัดอะทุกคน มันจะไม่ smooth อะเดี๋ยวเฟย์จะขึ้น insert ให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันเป็นตลอด ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน แต่เวลากดโฟกัสมันจะขยับ ซึ่งมันปกติเหรอ มันไม่ปกติ มันไม่ควรขยับดิใช่ไหมทุกคน ข้อเสียอย่างที่หกของน้องเลยนะคะ จริงๆอันเนี้ยมันน่าจะเป็น iPhone ทุกรุ่นเลยแหละ ไฟล์ที่ถ่ายจาก iPhone นะคะ มันไม่ใช่ไฟล์ JPEG ทุกคน มันเป็นไฟล์อะไรก็ไม่รู้ที่ถ้าเราส่งไปให้คนอื่น ผ่านคอมพิวเตอร์หรือผ่านอะไรเงี้ย เขาจะไม่สามารถเปิดไฟล์เราได้ มันจะสามารถเปิดได้แค่ใน Mac หรือใน iPhone อะไรเงี้ย เฟยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนมาใช้ไฟล์นี้ แล้วมันดีกว่าอย่างไร แล้วเฟยไม่รู้ว่ามันตั้งค่าหรือเปล่านะ แต่เฟยลองหาดูแล้ว เฟยตั้งไม่ได้ มันเป็นไฟล์ Hex อะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่ JPEG มันควรจะเป็น JPEG สิ ข้อเสียสุดท้ายของน้องเลยนะคะ แสงที่ได้จากการถ่ายวิดีโอเนี่ย มันไม่สามารถเกลี่ยสีที่อื่นแล้วสวยได้ทุกคน มันต้องเกลี่ยในแอป iMovie หรือในโทรศัพท์ iPhone เท่านั้นอะเพราะว่าถ้าเอาไปเกลี่ยในแอปอื่นอย่าง Premiere Pro อย่างเงี้ย สีมันจะแปลกๆอะทุกคน มันต้องเกลี่ยในแอปที่เป็นของ Apple อะหรืออาจจะมีแอปอื่นที่สวยแต่ว่าเฟยลองเกลี่ยใน Premiere Pro แล้วมันแย่มาก แต่ถ้าเกลี่ยใน iMovie หรือ iPhone เนี่ยสวยเลย อืมงงเหมือนกัน ต่อมานะคะ เฟย์จะมาแนะนำ Accessory ของ iPhone สิบสี่ Pro Max ที่เฟย์ใช้อยู่นะคะ คืออันนี้เฟย์ใช้เป็นเคสกับฟิล์ม แล้วก็ฟิล์มกล้องของ Hi-Shield นะคะ ของ Hi-Shield นะคะ มันดีตรงที่ถ้าเราซื้อในช่องทางออนไลน์มาใช่ไหม เราสามารถเอาเซตนั้นไปให้ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านติดให้เราฟรีได้เลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มกระจกอันเนี้ยมันรับประกันตลอดชีพนะทุกคน ไม่ว่าเราใช้ไปกี่ปีอะใช้ไปจนโทรศัพท์พังแต่ว่าฟิล์มยังอยู่ ก็คือเราสามารถไปเคลมได้ให้เขาเปลี่ยนฟิล์มให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะแตกจากเหตุผลอะไรก็ตามเราสามารถเอาไปเคลมประกันได้ตลอดชีพเลย ต่อมานะคะก็คือเคสเฟย์บอกเลยใช่ปะว่าเฟย์ทำร่วงบ่อยมากๆ แต่ว่าโทรศัพท์ไม่เป็นรอยเลย เคสดีมากทุกคน เคสอะเป็นรอยนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เหลืองยากด้วย เฟย์ใช้มาเจ็ดเดือนนะคะ ถามว่าเหลืองไหมก็เหลืองขึ้นแต่ว่าเหลืองขึ้นนิดเดียวนะ รู้สึกว่าแบบถ้ามองด้วยตาเปล่าแบบใส่เครื่องอยู่ก็มองไม่ค่อยออกใช่ไหมคะว่ามันเหลือง แต่ถ้าถอดออกมาก็จะสังเกตได้นิดนึงว่ามันเหลืองขึ้นนะคะ แต่ก็ถือว่าเหลืองช้ามากๆ แล้วก็ขอ tie-in นิดนึง อันนี้ เป็นเคสลองที่เฟย์ใช้นะ ถ้าสมมติวันไหนอยากให้โทรศัพท์น่ารักน่ารักก็จะเปลี่ยนไปใช้เคสนี้นะคะ เคส ดี ไอ วาย ที่เฟย์ไปทำมานะ มีคลิปวิดีโอด้วย ถ้าใครยังไม่ดูก็อย่าลืมกลับไปดูกันนะ ก็ถ้าใครซื้อโทรศัพท์มาแพงเนี่ยก็อย่าลืมซื้อเคสดีๆให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องเกิดอุบัติเหตุแล้วร่วงลงไปขึ้นมาเนี่ยค่าซ่อมเนี่ยจะแพงกว่าเคสดีๆแน่นอน ก็อย่าลืมซื้ออุปกรณ์ปกป้องน้องดีๆกันด้วยนะคะ เฟย์ลืมบอกว่าอันนี้เป็นเคสแบบ MagSafe นะคะ ในเมื่อเราซื้อเคสสายแบบ MagSafe มาด้วยนะคะ เราก็ต้องซื้ออะไรคะ เราก็ต้องซื้อ power bank wireless มานั่นเองค่ะ <laughs> ซึ่งอันเนี้ยจริงๆเฟย์รู้สึกว่าไม่จำเป็นเลยอะทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยเฟย์ซื้อเป็น power bank ของ แซด เอ็ม ไอ มานะคะ เป็นรุ่น พี ศูนย์ สอง แซด เอ็ม MagFit Power Bank นะคะ เฟย์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ มันมีความจุที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เองอ่ะ มันชาร์จได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะทุกคน ด้วยความที่ iPhone สิบ Pro Max มันแบตอึดอยู่แล้วอ่ะ เราไปข้างนอกเราไม่จำเป็นต้องพกมันก็ได้ อันนี้คือต้องออกไปนานมากจริงๆอ่ะ เราถึงจะได้ใช้มันแล้ว ใช้ก็ได้แค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน มันไม่คุ้มกับราคาที่เราจ่ายไปอ่ะ แต่ก็ถามว่ามีไว้อุ่นใจไหมก็อุ่นใจดี แต่ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะทุกคน ถ้าถามว่าซื้อมาแล้วคุ้มไหม ก็บอกเลยว่าถ้าใช้ในระยะเวลา เจ็ด เดือนกับการใช้งานของเฟย์ เฟย์รู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มในราคาค่าตัวของน้อง แต่รู้สึกว่าถ้าใช้ถ่ายคลิปต่อต่อคลิปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ รู้สึกว่าสักวันก็จะคุ้ม ถ้าไม่สนเรื่องความคุ้มไหม แต่ถ้าถามว่าชอบไหม บอกเลยว่าชอบมากทุกคน เพราะว่าเฟย์เป็นคนชอบโทรศัพท์ใหญ่ๆใช่ไหม แล้วเครื่องเนี่ยใหญ่สะใจจับถนัดมืออะไรอย่างเงี้ย ดีไซน์น้องก็สวยอะน้องเป็นแบบสีขาวเรียบๆใช่ป่ะ แล้วก็มี Dynamic Island อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย เฟย์รู้สึกว่ามองกี่ทีน้องก็ยังสวยอะใช้มาเจ็ดเดือนเลยยังไม่รู้สึกว่าเบื่อน้องเลยอะน้องสวยมาก แล้วก็เฟย์ใช้มาเจ็ดเดือนอะ น้องเคยอยู่ๆก็ restart เต็มไปแค่หนึ่งครั้งถ้วนเอง ถือว่าทำได้ดีมาก แบบว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็ถ้าอยากให้เฟย์มารีวิวอะไรอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครเคยใช้ iPhone สิบสี่ Pro Max แล้วชอบไม่ชอบยังไง เจอข้อดีข้อเสียอะไรยังไง ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ accessory ทั้งหมดที่เฟย์ใช้นะคะ เฟย์ใส่ไว้ให้ใน description box นะ ถ้าใครสนใจอยากได้เหมือนกันก็ไปจิ้มลิงก์ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้เฟย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย